ฝนตกพี่น้องก็ต้องออกข้างนอกกันเนาะกินหยังดีมื้อเนี่ย ปลากระป๋องปลากระป๋องรู้ซาไปให้ไปหน้ากับปลากระป๋อง เอาเทบ่ออกเทบ่ออก เอา เทบ่ออกเทบ่ออกเทบ่ออก คนละยี่ห้อเด้พี่น้อง แต่แซ่บบ่ เบิ่ง ปลากระป๋องแหม Wow. Onion, onion, oh, we cut it นะ Wow. อันนี้เราพยายามจะหั่นเป็นเต๋านะมันจะเป็นไหมพี่น้องมาดูนะ มาดูนะมันจะเป็นหรือเปล่า อืมฮะ เพื่อความสะดวกในการรับประทาน มันจะเป็นว่าพี่น้อง ที่หั่นพริกเลยพี่น้อง หั่นละเอียดละเอียดเด้อ เดี๋ยวมันจะเผ็ดจ้ะจิบแซ่บ ทำนี่พอแล้ว บ่เอาให้เบิดโอ้เอาเบิดกับเบิดเอาเบิดกับเบิดได้ที่หาว่า ไม่แน่จริง โอเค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  บ้านพี่เกิดคนหุงข้าว มาดูกันพอสมควรเนาะพี่น้องมันติดลุ้นจากเขียงมาดิ นะดูความเพลิดเพลิน เนาะไปว่ากันเด้อ หอมพี่น้องหอมรุ่มๆเลย เครื่องพร้อมแล้วจ้า ใครไม่ชอบกินปลาปลากระป๋องก็จะชอบวันนี้แหละคาดว่านะ ผักผลไม้มีจ้า ข้าวฮ้อนๆจ้า น้ำเย็นๆจ้า วันนี้จะกินเมนูง่ายๆปลากระป๋องเนาะว่าสัตว์ ข้านเฮ็ดกับข้าวมันแม่นอยู่ตินี่ โอ้ยมันนานได้กินแท้ <laughs> มันแม่นของง่ายบ่นี่ <laughs> จิเป็นล้มแล้วพี่น้องใส่น้ำปลานิดหน่อยนะ ถ้ามันจืดเดี๋ยวค่อยเติม อืม แล้วก็ มะนาวอืม ใส่หลายจักหน่อย ไอ้คั้นไม่ใส่พริกป่นเพื่อนๆคงไม่ยอม มันก็ต้องใส่เป็นบ่ ไปแล้วว่ามันหอมนี่นะ พริกป่น เดี๋ยวบางคนที่ถามหาข้าวคั่วอีกข้อยก็เลยใส่แต่ปกติก็บ่ใส่เด้บ้านก็บ่ใส่เด้ ใส่นิดหนึ่งจ้ะ เนาะใส่ได้ต่อค่ะนี่ หัวหอมกับตะไคร้ ว้า พริกพี่น้อง ใบผัก ใส่ได้หลายเลย เบ้อแนมบ่เห็นว่าปลากระป๋องเหรอพี่น้อง ฮะ ว้าย หอมแท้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 น้อหอมแท้น้อ เมนูปลากระป๋องเด้นี่ ขายให้ยี่สิบบาทซื้อบ่ บ้านผู้ใดขาดคนเฮ็ดกับข้าว จ้างข่อยเด้อ ยำปลากระป๋องให้กินนี่ มันเหมือนอะไรเหมือนก้อยปลากระป๋องหรือเปล่าเนี่ยอ่า นะ ถึกใจก็บ่ได้ จ่ายเงินเดือนดอกจ้ะ จ่ายเงินเดือนให้เจ้าของบ้านพร้อม <laughs> ว้า ตลกไปกันใหญ่แล้วโอ้ยเนาะ เงินบ่มีพอบาทเด้นี่ มามาพี่น้องกิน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  หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว ปกติเนี่ยบ่มีคำว่าหิวเด้พี่น้องมันกินไปเรื่อยๆนะ บ่ ปลากระป๋องเนี่ยนะ ที่กระดูกมันกรอบๆอ่ะเขาใช้เรียกอะไรอ่ะ ใช้ความร้อนอัดแรงดันได้พี่น้องเมื่อแม่นกินเรากระดูกผุดอก ถ้ากี้เขาย่านไหม จะมารู้ข้อมูลจ้ะ ปาริดาเงียบเพราะอะไร เงียบเพราะนึกถึงคนที่เขาไม่มีจะกินน่ะ ปาริดาก็มี ก็มีทำการกุศลอยู่บ้างนะ เกี่ยวกับคนที่เขาแบบไม่มีจะกินน่ะ ตอนนี้ตัวเองก็ไม่ไม่ค่อยจะมี ก็กินเนี่ย กินปลากระป๋องกินไก่กินหมูวนๆอยู่แถวเนี้ย แล้วก็ช่วยใครได้ไม่ค่อยมากนะ คลิปกินข้าวกลายเป็นคลิปเศร้าไปซะแล้ว คนในโลกนี้ส่วนใหญ่ก็คือลำบากแล้วก็อดอยากอยู่จ้ะ มีไม่น่าจะเกินเอ่อ สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ที่พอมีอยู่มีกินน่ะ นึกถึงแล้วมันเศร้า เบรกดื่มน้ำนิดนึงก่อน ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้อง Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.